กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือนบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ยว่าทางบ่าวเก้าเอาดินเข้าไปทางเฮือนว่าได้อ่า ทำได้แล้วพี่น้องเนาะหรือว่าจังใดพี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่า อ่ามื้อนี้ก็พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็ได้เอาดินเข้ามาทางเฮือนบ่าวเก้าก็เต็มเรียบแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้ทางบ่าวเก้าก็ได้มาน้ำมายังไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาน้ำเอ่อแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ก็หาก็ได้เต็มมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าลายห้างไปเบิ่งไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไปกันเลย อ่าปาดเอ่อ เปิดภาพมาปั๊บก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มาน้ำไว้ให้ดินให้อันนี้พี่น้องเนาะให้ดินแจบพี่น้องเอ้ย อืม ตอนแรงๆมาก็อาจจะมา อ่ามาน้ำมาอีกพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าให้ดินอ่า ดินแจบดีพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ทางว่าก็ได้มีแห้งแน่พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ เออดินก็ยังม่วมอยู่พี่น้อง <laughs> เต็มอึ้งตึ้งแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทางว่าก็สิมาน้ำก็แต่ว่าโยบลงไปก็ทางว่าก็สิได้มาเอาเพิ่มมาอีกพี่น้องเอ้ย อืม รถไถว่าก็จอดไว้นี่พี่น้องเอ้ย เหลือแต่ทางอ่าบันไดขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็รอให้อ่าทางว่าก็รอให้ลุงเพิ่นอันนี้ก่อนเพิ่นก่อทางตอนนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางว่าก็สิได้เอาดินเข้าเพิ่มไปอีกพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้เหลือทางบันไดขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย ก็เอาขึ้นนี่ก็น่าจะบ่บ่บ่โดนดอกพี่น้องเอ้ยประมาณ ประมาณหนึ่งมื้อหรือสองมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็รอให้เพิ่นก่ออ่าแอวทางนั้นแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางว่าก็จะได้เอาขนดินเข้าเพิ่มไปอีกพี่น้องเอ้ย นี่ดินทางบ่าวเก้าก็ได้มาอ่าเอาไว้พี่น้องเอาไว้เพื่อว่าทางนี้โยบแล้วทางบ่าวเก้าก็จะได้เอาใส่อีกพี่น้องเอาใส่เพิ่มเติมขึ้นไปอีก <laughs> นะบัดนี้ทางบ่าวเก้าก็สิขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องจะได้เปิดน้ำมาน้ำไว้อีกพี่น้องมาน้ำไปเรื่อยๆเพราะว่าให้ดินก้อนแบบนี้พี่น้องให้ดินก้อนนี่ให้เปื่อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าว่าเอ่อดินบ่เปื่อยแล้วทั้งอ่าแล้วเราเทปูนเข้าไปมันก็สินั่นพี่น้องเอ้ยมันก็ปูนเฮาก็สิสุดปูนก็สิแตกพี่น้องเอ้ยไปเปิดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเอาเอาก็ได้ ก็เมื่อวานนี้ทางเราก็ได้ไปช่วยสาวเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ช่วยสาวเพื่อนเพิ่นมาเพื่อนช่วยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็ได้ก็เมื่อเช้านี้ทางเราก็ได้แก้ได้แต่เช้าแล้วก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ยทางมื้ออื่นก็ทางเราก็จะได้ไปไปซื้อไม้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไม้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าห้องนี้เพิ่นพอดีใส่เต็มนี่ก็พอดีได้มาได้เลยบัดนี้พี่น้องห้องนี้ก็ได้เนาะแต่เขาก็มาไว้ไปเรื่อยๆพี่น้องกดน้ำไป บอลนี่ก็ยุบลงแน่พี่น้องบอลนี่ก็ได้ โกนลง ยุบลงก็ทางเราก็ได้เอามาเพิ่มไปอีกพี่น้องเอ้ย อ้าวน้ำเบิดแล้ว ถอดน้ำก่อน น้ำกับบัวลายทางเฮือนบ่กล้าพี่น้องเอ้ย มาพอได้ทำมาก็สิได้เอามากระแทกกระแทกก่อนพี่น้องเอ้ย อืมมา นัดยกทางเท้าบ่กล้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นพากระแทกกระแทกลง ตามแจทางตามแจนะพี่น้องเอ้ย น้ำก็แน่พี่น้อง น้ำคงใส่ น้ำเปื้อนพี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำแห้งก่อน อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทาง อ่าสำหรับคลิปนี้ทางว่าก็จะได้ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางว่าก็จะได้ อ่า ทางว่าก็จะได้ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทางว่าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าก็เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จังใดก็ถ้าว่ามีพี่น้องพี่น้องมีความคิดความเห็นจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องอ่าคอมเมนต์มาหาทางว่าก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ เอาทางว่าก็ขอขอบคุณขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาหาเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบระบบคำโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นลำรับรวยๆกันเบิดกันสุขคู่สุขคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าทางว่าก็ว่าผิดพลาดประการใดทางว่าก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยทางพี่น้องกันเบิดกันสุขคู่สุขคนพี่น้องเนาะ อ่าก่อนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี